สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ พยากรณ์
นะ มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,900 นะ 99 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
อาจารย์ท๊อปพูดสิคะ
กดแชร์ออกไป เร็ว นะ เพียงคนละ 9,900 99 แชร์เพียงเท่านั้น
ขอให้ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนในไลฟ์สดที่มีคนมาถามเยอะๆด้วยเถอะ จะได้สร้างบารมีต่อไปนะ เป็นบุญเป็นกุศลนะ ดูดวงฟรีให้คนทุกข์นะคะ ขอให้มีคนมาดูเยอะๆเถอะ พบกับจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ ขอให้มีคนมาถามเยอะๆด้วยเถอะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว
แล้วค่อยพิมพ์แล้ว
ฮะ
ค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม หนึ่งข้อนะคะ เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ากลุ่มมันน้อยลงจัง คิดไปเองหรือเปล่า เริ่มร้อนแล้วไม่รู้ร้อนทำไมร้อนได้ไง เมื่อกี้ยังเย็นอยู่เลย
นี่หนาวแล้วเนี่ย
เนาะ เรารู้สึกร้อนอะไม่รู้เป็นไร อ๋อพัดลมเขาได้เปิด เดี๋ยวไปเปิดพัดลมก่อน เดี๋ยวอีก15 นาทีอาจารย์ท็อปไปซื้อข้าว
เอามี
ก็ไม่ต้องก็ได้เนาะ
ไปสิ ไป
อ้าวก็ เอ้ยไม่ได้กินข้าวกับปลาทูเลย
เออไม่เออกันเดี๋ยวค่อยกินด้วยกันเลยเพราะว่ามีอย่างละชุดพอดี แต่เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำแพ็คออกมาเนี่ยน้ำแพ็คเนี่ย
ไปด้วยกันไหม
อยู่ข้างในเนี่ยดีแล้ว ข้างนอกอันตราย
ดูความรักของอาจารย์ท็อปนะคะ
เดี๋ยวเอาดูดิใครเขามาดูมั่ง
เอาเร็ว ดู ดูดูสวัสดีค่ะเก๋โยธานะคะ9,999 แชร์ค่ะอาจารย์
เออ
คุณเก๋โยธามีคำว่าผู้แชร์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเก๋โยธาถามได้นะคะ ถามได้อะไรบ้างไพ่ยิปซีนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ ออม คนที่เราชอบเขาจะมาคุยกับเราไหม หรือเขาตัดขาดความสัมพันธ์กับเราแล้วจริงๆ
คือเอาเป็นว่าคำถามหนึ่งคำถามครับไม่ใช่อะไรไม่รู้เลอะเทอะไปหมดนะ จัดเป็น 2-3 คำถามคือเอาแค่คำถามเดียวครับ นะ อย่าให้มันเลอะครับนะพอมันเลอะแล้วมันเยอะเกินไปคำถามอ่ะโดยที่ท่านอาจารย์โอ้
ทำไมอาจารย์ท็อปดุจังเลย
ไม่ได้ดูแต่บอกว่าให้เน้นหัวข้อมาหนึ่งหัวข้อ นะ ถ้าจะดูแบบเป็นส่วนตัวก็ไปติดต่อข้างหลังไมค์ได้นะเริ่มต้นที่คำถามละ100 บาทขึ้นไปได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะเริ่มต้นที่100 บาทนะครับสำหรับอาจารย์โอส่วนผมครับอาจารย์ท็อปครับ เริ่มต้นที่ 1,000 บาทไปถึง 1,500 ครับดีๆถูกๆครับมาได้ครับตามนี้ครับ
ค่ะ สนใจ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
การงานมา
เก๋การงานค่ะ งานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารน่ะดีนะคะ ใช้การติดต่อสื่อสาร
ดีครับนะไพ่
หรือถ้าเกิดว่า เอาแบบว่าการงานนะมันกว้างมากเลย อาจจะหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารสองคืออาจจะมีความสับสนบางอย่างที่แบบว่าไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะ ยังลังเลอยู่ คุณนิดคนที่เราชอบเขาจะมาคุยเดี๋ยวคนที่เราชอบเขาจะมาคุยกับเราไม่ค่ะ
ไม่มาครับ3 วันนี้ครับพูดตรงๆครับ3 วันนะ ดูแค่ราย3 วันเขายังไม่มาคุยกับเราอ่ะพูดตรงๆแค่นี้ นะเพราะไพ่มันเกินใช่ไหมใช่ไหม
เกินอะไร
เกินเวลาไง
เออ
ท่านอาจารย์โอ้ผู้มีไหวพริบปฏิภาณชั้นสูง
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละอาจารย์ท็อปเนี่ยแหละ
ก็ได้อธิบายให้ทุกคนฟังแล้ว นะ
คือไม่ค่อยชอบอะพิมพ์ไม่ถูกมานะคะ
มาแล้วเอามา
ทำไมต้องไม่ค่ะไม่ค่ะอย่างนี้ด้วย
ไม่
ภาษาไทยเขาไม่ได้เขียนกันอย่างนี้นะ
ไม่เขาพิมพ์ผิดถูกถูกเพราะว่าเขาไอ้นี่มา
แฟชั่นเหรอ
ไม่ใช่เขาชอบ
แฟชั่น
ก็ได้ศึกษามาแล้วว่าแนวนี้เป็นแนวของ <laughs> เป็นทาง <laughs> เหมือนตอนจะไหว้ต้องทำท่าทางคล้ายๆไหว้มวยว่าเดินเอ๊ะ พนมมือ กดแชร์ออกไปเซ่ เร็วนะ ทรมานคนดูหน้าดูนะ <laughs> อาจารย์น็อปเนี่ยเร็ว เร็วนะ กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชีแรน คำถาม เร็วสิเวลาก็ยังมีจำกัดอยู่ มาเร็ว เวลาก็ยิ่งน้อยอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเวลาหมดแล้วจบเลยนะ
เอาคนนี้เป็นไรหรอคะ
กดแชร์ออกไปแซ่ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,000 900 เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะถ้าเวลาหมดผมก็ไปแล้วนะ เ
อย่าไปกิน NK จังเลยอ่ะ
ดี๋ยวค่อยไปวันในไง
เข้าใจแล้ว
จานโอไง
เอาสปายอัชชากรมานะคะ
หมดเวลาแล้วนะเนี่ยไป
สปายอัชชากรมาตอนหมดเวลาแล้วเหรอจะมีข่าวดีเรื่องสุขภาพไหมครับ
3 วันนี้นะ
รู้กติกาแน่นอนคนนี้
ยังแข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรงค่ะ
เอาให้หมดเวลาแล้ว
ข่าวดีข่าวดีเขาว่าจะมีข่าวดีเรื่องสุขภาพไหม
ก็มีนะมันก็ร่างกายยังแข็งแรงอยู่มันตอบได้เท่านี้จริงๆเอาละไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
จัดอีกรายการไหม
ได้